คือหนูอะไปเล่นมาเล่นเกมมาตาหนึ่งกับเพื่อนเว้ยแล้วแบบหนูไปเจอสตรีมเมอร์คนหนึ่งแล้วหนูโดนตบหนักมากอะแบบว่า หนูโดนเขายิงแบบยับยับเลยหนูเลยจะรีบมาเปลี่ยนชื่อเว้ยเดี๋ยวมีคนรู้ เดี๋ยวมีคนรู้ว่าหนูคือคนนั้น โอ๊ย ยิงเข้ามาเข้ามาเท่านั้นเดี๋ยวจะบลายให้เลยเข้ามา ไปไป
Out of charge.
อืม
Spike down A.
เลิศมากแล้วสไปอยู่ข้างใน โอ้ my god
One more side. Safe side.
โห
One more, one more. Maybe.
Spike planted.
Yeah.
One enemy remaining.
เฮ้ยอะไรเนี่ย แสบตามากแม่
Enemy A.
เอาเลยแก้เลย
Feeling sight. One enemy remaining.
ทำไมมัน ไอ้นี่มันชอบกระโดดอะมันกระโดดเกินไป <laughs> กระโดดแบบวิววิวหนูก็แบบเฮ้ย
One enemy remaining.
โอ้น่าจะมีดเนาะอุ้ยเกินไป
You will not kill my ally.
ยิงมันยิงมันยิงมัน
One enemy remaining.
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
One enemy remaining.
เฮ้ยแล้วทำไมหนูอะ
They are so
I am the winner I am the winner of this game แต่โอ้ยเราก็ดีเราไม่อยู่ท้ายตารางนะเว้ย เอาแล้วก็ไม่แก้ล่ะ
Concentrate softly.
แน่แต่นะมันพลาดขึ้นมานะน้อง
It is over.
เพื่อนแบก
Defenders win.
เพื่อน แบกมาก
You were in my way, so this was inevitable.
เออ แต่ว่ามันมีนะเว้ยแบบว่าสมมติเราได้สิบสองอะสมมติแบบเราวินนำมาเลยสิบสองอะแล้วพอตาสิบสามอะมันจะไม่ค่อยได้เว้ยแบบเหมือนแบบแบบเฮ้ยเริ่มชิวแล้วเริ่มชิวแล้วแบบพอสองเริ่มปล่อยอ่ะสรุปไม่ได้ แพ้เฮ้ยเราอยู่ท้ายปะเนี่ย เราก็ไม่อยู่ท้ายตารางนะเราอยู่กลางๆก็เว้ย